ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้มาซ่อม Mavic 2 Pro กันนะครับ Error Backward Vision Sensor Calibrate Error นะครับผมก็ทำการดาวน์โหลด DJI Assistant มา Calibrate นะครับ ปรากฏว่าเซ็นเซอร์หลังนะครับไม่เห็นภาพนะครับ ก็ทำการสั่งตัว Backward Vision Sensor มาใหม่นะครับ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนกันนะครับวันนี้ ก่อนอื่นเปิดฝาใต้ท้องโดรนขึ้นมาแล้วก็ปลดสายตัว Downward Sensor ออกนะครับทำการขันน็อตจุดต่างๆออก แล้วก็ค่อยๆแงะตัวฝาครอบด้านบนออกมาอย่างนี้นะครับ ก็จะเจอ backward vision sensor นะครับปลดสายแพด้านล่างก่อนนะครับ ขันน็อต2ตัวครับเราก็จะดึงตัว backward vision sensor ขึ้นมาได้ แล้วก็ใส่ตัวใหม่กลับเข้าไปนะครับ ขันน็อตก่อนนะครับ ค่อยไปต่อสายแพด้านล่าง จากนั้นฝาครอบด้านบนปิดกลับเข้าไปนะครับ ต่อสายแพต่างๆ ขันน็อตเข้าไปกับตามเดิมที่เราแกะออกมานะครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับ ให้เรียบร้อย จากนั้นเราก็ต้องมาทำการ calibrate อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะ calibrate ทั้งตัว Vision Sensor หน้า ตัวด้านล่าง ตัวด้านหลัง ก็เรียบร้อยนะครับ ก็จะอัปโหลดตัวข้อมูลต่างๆขึ้นโดรนนะครับ ที่โดรนก็จะไม่มี Error Vision Sensor แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทดสอบบินกันครับ อันนี้ผมทดสอบใบพัดทำงานแล้วนะครับ